แอฟเผยความลับความสวยตลอด เก้า ปี ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังคะ เป็นคุณแม่คนสวยที่เรียกได้ว่าความงามยืนหนึ่งแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟทักษอรคุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าแม่แอฟนั้นมีละครที่กำลัง on air อยู่นั่นก็คือเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ และดูเหมือนว่าความสวยของแม่แอฟในเรื่องนี้นะคะออร่าจะพุ่งเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะใน อินสตาแกรม ของแอฟค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่ใช้ช่างแต่งหน้าคนเดิมตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจนถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือคนคนเดียวกันค่ะ โดยโพสต์ของเธอนั้นนะคะ ก็ได้ระบุแคปชั่นว่า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วี เอส พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนชมว่าอรพีสวย ก็ต้องขอยกเครดิตให้กับช่างแต่งหน้าทำผมคนเก่งค่ะ โดยเฉพาะช่างแต่งหน้าคือพี่เบียร์คนสวย แต่งทั้งเจ้านางน้อยในละครรอยไหมและอรพี ซึ่งตอนนี้ on air พร้อมกัน เป็นฝีมือพี่เบียร์ทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แอดเบียร์รมิดาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ